ทั้งสองวันเลย ขอเสียงตบมือให้กับทั้งสองทีมเลยครับ มุสลิมสามกำปงกับ ซัยฟุ้ลเลาะห์เอ็กอาราเบียจากเปร็งลาดน้ำขาวนะครับ โอ้โหนึกว่าพรีเมียร์ลีกเออพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว เอาละ นะครับ โอ้โหสำหรับนักเตะโอ้โหเมื่อกี้ลืมให้เขียนชื่ออามัดจบเลยลืมให้เขียนชื่อ นะครับเดี๋ยวจบครึ่งเราให้ทั้งสองทีมถ่ายรูปนะครับเราจะต้องเอ่อ
ไม่เป็นไร
บันทึกภาพแล้วก็มอบรูปให้ท่านกลับไปบ้านด้วยทั้งสองทีมเลยจบครึ่งเดี๋ยวเราจะเรียกถ่ายรูปกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เอาเลยครับในคู่นี้เป็นคู่พิเศษครับประจำรายการในวันนี้ครับ
เรา ใช่
เป็นการโคจรมาพบกับ
นะ
มุสลิมสามกำปงครับเจอกับ ไซฟุลลอฮ์แอลอาราเบียแล้วครับแล้วตอนมาลิกตอนนี้บังมาลิกไปดูนินาอยู่ครับ
โอ้โห อย่าลืมกดไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับในเพจนะครับ
มาหรือยัง มาแล้ว
ในค่ำคืนนี้เรามาดูฟุตบอลมันๆก่อนแล้วเดี๋ยวต่อด้วยรอบชิงของแชร์บอลในค่ำคืนนี้นะครับ โอเคขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งครับให้กับทั้งสองทีมหน่อยครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ มาลิกอยู่ไหนครับ เชียร์กันได้เต็มที่นะครับอาลีเอาน้ำกับสปอนเซอร์ให้ทั้งสองทีมด้วยนะครับโอเค
โอ้แล้วคู่นี้นี่เป็นของทางด้านมุสลิมสามกำปงปะทะกับเปงลาดน้ำขาว เดินทางไกลมาจากเปงนะฮะจังหวัดฉะเชิงเทรา
ไม่จริงๆผมก็ได้รายชื่อมาแล้วครับแต่ว่ารูปกับตัวจริงเนี่ยหน้าก็ไม่ค่อยเหมือนกันในรูปเลยครับแต่ที่ส่งมานี่ผมจริงๆอยากอ่านชื่อมากเลยครับแต่ตอนนี้ก็มองแล้วตาลายไปหมดเลยครับแต่ว่าเขาส่งมาอยู่นะมีเขาว่านำทีมมาโดยบังยะยาลาวังหรือบอสเซนชาโดนะครับ
นี่ลาวัง
และมีบังฮาซันหรือบอสซันด้วยครับ แต่ตอนนี้คนไหนผมไม่รู้ครับเพราะหน้าตาดูเด็กกว่าครับในรูปครับ บางครับคู่นี้ถือว่า สุดมันเลยนะ
มันมันคู่นี้มันแน่นอนนะครับเป็นทีมใหม่ของทางด้านเบงลาดน้ำขาวนี่อยู่ข้างบ้านเมียผมเลยภรรยาผม
อ่าฮะ
เบงลาดน้ำขาวนี่
แล้ววันนี้มาโคจรกับทีมบ้านเราก็คือมุสลิมสามกระปงได้แก่อะไรบ้างครับ
ก็มีซากิตนะครับแล้วก็อาดาฮาแล้วก็ฮามิดฮาดิสแล้วก็ บังแล้วก็บังตี มา ก
นี่ครับ
็
ที่ลงจะลงก่อนนี่ก็จะมีบังชากิด บังตี
ใช่
อันนั้นอะไรฮามิดเหรอ
ใช่แล้วก็ ฮามิดนะครับแล้วก็บังโรเบิร์ต
แล้วอีก บังโรเบิร์ต
คู่นี้ห้ามกระพริบตาเลยนะครับผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเยาวชนของเรานะทั้งสองทีมนะครับ
เอาละครับว่าเกมการแข่งขันในคู่แรกได้เริ่มเลยครับมาดูกันครับในคู่พิเศษระหว่างมุสลิมสามกระปงกับทางไซฟุลลอแอลอาราเบียครับจังหวะนี้บังชากิส่งให้กับบังตีบังตีส่งมาพลาดและเจอครับดักได้แม่เกือบไป่แล้วครับ
แม เกือบไปแล้วนะเลือกนี่เกือบไปแล้ว
ลูกนี้ครับจะได้เป็นลูก corner ครับของทางทีมไซฟุลลอแอลอาราเบียโยนมาจังหวะแต่งขวามายิงเอาแม่ยังติดบังมูฮัมหมัดซากิดและเป็นเกมสวนกลับของสามกระปงแม่แต่ลูกนี้ก็ไม่แม่นพอครับบังมาลิก
เป็นลูก kick in เข้ามาของทางด้าน เป่งและลำขาวส่งมาทางเบอร์ยี่ห้าเบอร์ยี่ห้าส่งมาทางกับกลางกลางกลางส่งมาทางเซนเตอร์เซนเตอร์แบ็กแหมแล้วก็คือตัดมาได้ของทางด้านมุสลิมสังกะบงมุสลิมสังกะบงส่งให้ผู้รักษาประตูมูฮัมหมัดซากิตซากิตสคืนมาทางด้านริมเส้นเบอร์ห้า แล้วก็กระจุกช้างลากถูกมาทางด้านเบอร์สิบสองแล้วก็ยังไงก็แล้วก็เรียบแหม
แล้วแม่
สกัดอัดตัดออกมาได้ของทางด้านเป่งลาดน้ำขาวเป่งลาดน้ำขาวแล้วก็ ลูกยังอยู่ของทางด้านมุสลิมสามกำปง
แล้วดูมาบังโรเบิร์ตครับจังหวะนี้จังหวะส่งมาพลาดแล้วก็ไปเกมสวนกลับของมุสลิมของทางไซฟุลลอไซฟุลลอได้บอลตรงนี้จ่ายมาที่หมายเลขยี่สิบห้าเหยียบบอลรอแล้วจังหวะนี้จะพลิกหนีแม่ก็ไม่ได้โดนสะเก็ดออกไป
ของทางด้านเบอร์เก้ามุสลิมสามกระโปรงลูกเล่นไวของทางด้านใส่ฟุตล้อเบอร์ยี่สิบห้าส่งริมเส้นมาทางด้านกับซ้ายแล้วก็ลูกอยู่ทางด้านสามกระโปรงแล้วก็ขยับสับหลอกมาทางด้านริมเส้นแล้วก็แล้วก็โอ้โหตัดไปได้อยู่ข้างด้านแล้ว
แล้วแล้วก็แล้วก็ โอ้ย
แม
เกือบไป่ครับ แม่เกมเร็วเกมไวเลยครับสำหรับคู่นี้ครับ
ซอนี่ เกมเร็วเกินไวเลยนะดูแล้วมากหน้าหลายตากันเลยลูกๆหลานๆเราทั้งนั้นเลย
และจังหวะนี้ครับพลิกกลับมาครับหมายเลขเก้าขึ้นผู้รักษาประตูของทางไซฟุลลอแอนด์อาราเบียไซฟุลลอจ่ายมาทะลุมาริมเส้นแล้วเข่าซ้ายมา
ลูกหลาน โอ้โหตัดผู้รักษาประตูของทางด้านมุสลิมสามกำปงเบอร์สาม
ครับคือมูฮัมหมัดซากิดครับไม่วันนี้มาเฝ้าเสาเองเลยครับ จังหวะนี้เป็นลูก corner ครับของทางไซฟุลล้อหมายเลขสิบห้าขวายิงมาติดบังโรเบิร์ต ยังเป็นลูก kick in เข้ามาครับของทาง ไซฟุลล้อไซฟุลล้อ kick in เข้ามาส่งมาให้ร่วมทีมนะครับซ้ายมาที่ริมเส้นเหยียบบอลแล้วจังหวะนี้โดนแซะอยู่และยังพิงพลิกไว้ได้ไม่ได้ครับมาตั้งกันต่อ
ลูกอยู่ ทางด้านไซฟุลล้อแล้วก็ลิ้มเส้นมาแหมแต่ว่าติดทางมุสลิมสามกำปงแล้วก็ยังไงไปลูก kick in เข้ามาของทางด้านไซฟุลล้อแล้วก็ส่งมาทางกองกลางเบอร์สิบเบอร์สิบส่งคืนมาทางด้านเบอร์ยี่สิบห้าเบอร์ยี่สิบห้ามองหาเบอร์กระจุกทางลากถูกระจุกทางลากถูลอดดากแหมออกมาทางด้านริมเส้นแต่ว่าไม่รู้กันกับทางด้านผู้เล่นของเบอร์สิบห้า
ลูกนี้ kick in เข้ามาสำหรับมุสลิมสามคนมาที่บางมูฮัมหมัดสากิดลองส่องมาดูมาแต่ลูกก็ไม่ตรงกรอบครับ
แล้วก็เล่นไวของทางด้านไซฟุลล้อส่งย่อๆมาทางด้านลำเส้นทางกับซ้ายลำกับซ้ายสกัดไว้ได้ของทางด้านมังโรเบิร์ตมุสลิมสังกะปงแล้วก็ส่งคืนมาทางเบอร์เก้าเบอร์เก้าส่งมาทางมูฮัมหมัดซากิดมูฮัมหมัดซากิดส่งมาริมเส้นมาทางลำกับขวาลำกับขวาแล้วก็คุณใช้ลากถูบักสับแม่ โอ้โห มันจริงๆ
แม่คู่นี้ถือว่าสูสีครับยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นเป็นลูกคิกเข้ามาของมุสลิมสามมูฮัมหมัดซากิดมูฮัมหมัดซากิดมาที่เจ้าบังตีบังตีมาไหลมามูฮัมหมัดซากิดมูฮัมหมัดซากิดได้บอลจังหวะนี้เพื่อนขยับมาแล้วมูฮัมหมัดซากิดยังไงครับจับบอลไว้ก่อนพยายามมาหาเพื่อนแล้วลูกนี้ส่งให้กับพี่โรเบิร์ตหมายเลขสิบสองกลับมาตีบอลกันใหม่ครับ
โอ้ ตีบอลมาอยู่อยู่ทางด้านมูฮัมหมัดซากิดเบอร์สามมองแต่แหมมองนะครับแต่ไม่ส่งนะแล้วก็ส่งไม่มองดีกว่ามองแล้วไม่ส่งนะครับแหมเหลือจะเชื่อแล้วก็ลูกอยู่ทางด้านเบอร์สามมูฮัมหมัดซากิดริมเส้นมาทางด้านเบอร์แล้วก็บังตีไอ้บังตีแล้วก็ริมริมริมมาทางด้านลำขวาลำขวามูฮัมหมัดโรเบิร์ตโรเบิร์ตส่งมาทางด้านไอ้ตีตีตียังไงไอ้ตีสับซ้ายหายไปในป่าหรือเปล่ายังอยู่ลูกอยู่ทางด้านไอ้ตีแล้วก็แล้วก็คืนมาทางด้านผู้รักษาประตูของทางด้านมุสลิมสามกาโปง
อ๋อแล้วครับมุสลิมสามวันนี้พยายามเซตบอลแล้วลูกนี้จิ้มมาแม่จากเสาออกไปนิดเดียวเองครับและจะเป็นลูกเปิดเกมมาบ้างครับของทางไซฟุลลอฮ์แอลอาราเบีย
แล้วก็ลูกอยู่ทางด้านไซฟุลล้อส่งมาทางด้านลำกับขวาเบอร์เก้าเบอร์เก้ามองหาเพื่อนกุชากล่าถูตัดบอลมาทางด้านด้านมุสลิม้สามมองแล้วก็
แล วก็แล้วก็
ไปกุชากมาแหมลูกนี้สามสามสามหนึ่งแล้วก็เรียบร้อย
แล้วก็ แล้วก็เรียบร้อยโกโก
โอ้โหเป็นทางด้านมุสลิมสามกระโปรงนะครับแหมนำขึ้นนำก่อนนะอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์
้ แม่ผู้ทำประตูใหม่เลยครับบัวแม่ชื่ออะไรนะฮาเลกะฮามิด
เออมูฮัมหาละฮามิด
โอ้โหสวยงามครับสามประสานเมื่อกี้ของทางมุสลิมสามครับผมขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบังมาลิก
แล้วก็ส่งหาเยลงมาแล้วนะในตัวเบอร์สองเบอร์สองแล้วก็ยังไงแล้วก็มัวแล้วก็ยังไงครับสายฟุลล้อส่งคืนมาตั้งเกมใหม่ของทางด้านเบอร์สิบแล้วก็ส่งมาทางด้านลำกับซ้ายกับซ้ายส่งมาทางด้านบุรุษประตูแล้วก็เคาะย่อมาทางด้านลำกับขวาแล้วก็ตัดไปได้ของทางด้านมุสลิมจากกระโปรงแล้วก็
แล้วมับ
เรียบเรียบร้
มับ มับเรียบร้อ้ยโอ้
อยโอ ย แม่
ย
ไอ้ฮาดีใจนะนึกว่ายิงเข้าเลยครับแม่นี่นี่ดูทำปากเหลือจะเชื่อ
แม่ ได้วิธีการดักอ่านจังหวะแต่หลอกผู้รักษาประตูแล้วก็ยิงเข้าไปก็ขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์สำหรับมุสลิมสาวกระโปรงแต่มีเวลาอีกเยอะครับลุยกันต่อไซฟุลลอแอลอาราเบียครับมาลูกนี้จะตอกส้นแม่ลูกนี้ก็พัวพันไปนิ่ดนึงครับ
เอ้ย แม จะตอกส้นนะครับแต่ติดขาแล้วก็ลูกอยู่ทางด้านมุสลิมสามกำปงมูฮัมหมัดซากิดแล้วก็ส่ง หรือเปล่าแล้วก็ลูกอยู่ทางด้านริมซ้ายมาทางด้านเบอร์สองแล้วก็แม่อาดาหาตัดมาแล้วแตงตั้งเกมใหม่ของทางด้านมุสลิมสามกำปงเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ ย โอ
แม่ง้เอ้ยผู้ภาคหาใจหายไปอยู่ที่ตะตุ่ม
ย เหลือมาดูจังหวะนี้ครับอันดาส่งไม่มาหาแล้วก็ฮามิดฮามิดเห็นนังตีขึ้นมาแล้วเล่นฮามิดเรียบโอ้ยยังอยู่
โอ้โห แม่เป็นลูกสูตรของทางด้านมุสลิมสามกำปงนะฮะนี่
แม่วันนี้บางตีถือว่าพักบอลได้สวยครับคอยจ่ายคอยป้อนให้กับเพื่อนร่วมทีมแต่อย่าต้องอย่าประมาทครับทางของไซฟุลล้อนี่เดี๋ยวบอกได้เลยว่าถ้าเครื่องติดแล้วสนุกแน่ครับบังมาลิก
แล้วก็สายฟุลล้อจะตีเสมอได้หรือเปล่าตัดแล้วก็แหมตัด
โอ้โหลูกนี้ดึงละเอียดเลยครับ
ติดของทางด้านรอซิด
หมายเลขยี่สิบห้าหลอกมาสวยแล้วครับเหลือแค่ยิงประตูเท่านั้นครับ
เออบังตีเข้าไปตีเข้าไปอย่าให้มันเงียบเออตีเข้าไปตีเข้าไปอย่าให้มันเงียบแล้วก็ลูกอยู่ทางด้านเบอร์ละเก้าแล้วก็
เฮ้ แล้วบางตี
ตีแล้วก็ลูกอยู่ทางด้านมุสลิมสามกำปงตัดออกมาข้างสนามแล้วก็ลูกอยู่ทางด้านไซฟุลล้อไซฟุลล้อแล้วก็ลูกอยู่ทางด้านมุสลิมสามกำปง
เกม เอาแล้วมุสลิมกระโปรงขึ้นมาที่ฮามิดฮามิดจะมาที่หมายเลขเก้าตีตีได้บอลจังหวะนี้แตะลงมาหนึ่งทีแล้วมาหมุนพาทั่วมาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับมาส่งให้กับเพื่อนร่วมทีมทางด้านกับซ้ายแล้วเอ้ยแล้วลูกนี้แม่มาเข้าเขาที่ฮาแล้วก็ฮาเยฮาเยส่งมาให้กับบังตีบังตีขึ้นมาฮาเยเติมซ้าย
โอ้ลูกนี้นะฮาเยวิ่งตัดบอลไว้ไม่ทันแล้วก็เลยออกข้างสนามไป
โอ้ ย มีการเปลี่ยนผู้เล่นครับบางรอซีดมาแล้วก็นี่ใครนะ
แล้วก็ลูกเล่นไวของทางด้านสายฟุตล้อแล้วก็สุชาเรียบร้อยโอ
โอ้ ลย้ไล่มาแล้ว
ยแม่ ไล่มาแล้วนะสองประตูต่อหนึ่ง
แม่จังหวะเปลี่ยนตัวยังตั้งไม่ได้ครับมาที่รอซิดครับ
แล้วก็เป็นลูกของทางมูฮัมหมัดรอซิดส่งมาให้ไปตีตีแล้วก็ยังไงส่งมาทางด้านระเบิดสิบสามระเบิดสิบสามแล้วก็แล้วก็ยังไงซับมับแหมตัดติดของทางด้านใส่ฟุตล้อแล้วก็ขยุกกระชากลากเลาะมาทางด้านริมเส้นนำกลับซ้ายนำกลับซ้ายคืนหลังตีโต้กลับมาทางด้านระเบิดสิบเบอร์สิบแล้วก็กระชุกกระชากลากหลอกมาเฮ้ยเรียบร้อยแม่
แม่ ลูกนี้แม่หลอกจะยิงไกลเลยครับแม่ตอนนี้ไล่มาแล้วหนึ่งประตูต่อสองลุยกันต่อครับสำหรับมุสลิมสามกระโปรงแต่หลอกมาสำหรับเบอร์สี่จ่ายมาที่รอรอซิดมาที่หมายเลขสิบสามจับบอลมาพิงไว้สวยมาที่บางตีบางตีชิปมาแม่ลูกนี้ก็ยังติดที่ทางใส่ฟุตล้อครับ
ทางนี้ทางด้านไซฟุลล้อเริ่มตั้งเกมขยับตัดมาไว้ได้แล้วนะลูกอยู่ทางด้านมุสลิมสังกะพงลำกาบซ้ายแล้วก็อยู่ตรงเบอร์สี่แล้วส่งคืนมาทางด้านกองหลังแล้วก็ไซฟุลล้อแล้วก็
แล้
ยังไงแม่
ว
ไม่รู้กันนะ
ดักสวยแล้วครับจังหวะสุดท้ายนี่จบไม่ได้เล่นกันต่อไปครับสำหรับมุสลิมสามกำปงมุสลิมกำปงส่งมาให้กับหมายเลขสิบสามเล่นกันเนาะนี่เปลี่ยนชุดใหม่ครับส่งมาแล้วหมายเลขสิบเอ็ดที่บังรอซิดสิบเอ็ดได้บอลจังหวะนี้ยังไงโดนพลิกมาจะพลิกไปแล้วลูกนี้แม่บอลออกข้างสนามไปครับเป็นลูกทัชบอล
แล้วก็เล่นไวของทางด้านมุสลิมสามกำปงเบอร์สิบเอ็ดส่งมาทางด้านมูฮัมหมัดรอเซรอเซตัดไว้ไว้ได้ทางด้านไซฟุลลอเบอร์สิบห้า
อืม เนี่ย
เออเอามันดีเหมือนกันเออเออเข้าไป
ฮัลโหลฮัลโหลเออ
เอาเข้าไป เออเอาเฮ้ยแล้วก็ตัดมาของด้านไซฟุลลอแล้วก็สกัดออกมาข้างสนามเอ้ยเรียบร้อย
แล้วก็ เรียบร้อยเอาเลยเอาเลยว้า
โอ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ย
ว
มาสองสองแล้ว
ตีเสมอ สองละประตูต่อสองครับไล่มาแล้วครับ
แล้วก็มุสลิมสามกำปงยังไงแล้วตอนนี้ลูกอยู่ทางด้านมุสลิมสามกำปงเบอร์สี่ส่งคืนมาทางด้านรอเซตรอเซตกองหลังกองระกองหลังเบอร์เจ็ดตะกัดตัดไม่ได้ของทางด้าน
อาระเบีย
ไซฟุลลอ
เอาเลยครับแม่ไซฟุลลอฮ์อาราเบียตีเสมอได้กลับมาสู่เกมแบบนี้ก็สนุกเลยครับจังหวะนี้ครับแม่ไซฟุลลอฮ์ได้บอลกลับมาตั้งที่เซนเตอร์แบ็กแล้วเจอทางของมุสลิมสามวงดักได้แล้วก็ยิงไกลติดศีรษะแม่ลูกนี้ออกหลังไปเลยครับ
แล้วก็ทางด้านมุสลิมสามกำปงจะยังไงในระหว่างที่สกอร์เสมออยู่ที่สองประตูต่อสอง แล้วก็เล่นไวของทางด้านมุสลิมสามกำปงส่งมาทางด้านผู้รักษาประตูใหม่แล้วก็ตัดออกข้างสนามไป
อ๋อแล้วครับเป็นลูกคิกอินเข้ามาของทางทีมซัยฟุ้ลเลาะห์แอนด์อาราเบียส่งมาที่หมายเลขยี่สิบห้าหมายเลขยี่สิบห้าจับบอลแล้วจังหวะนี้มึงกึ่งหลอกหลอกมาแล้วลูกนี้เล่นคุณสาประตูมาแล้วลูกจังหวะนี้แทงทะลุมาในทางด้านริมเส้นแล้วยิงเรียบแม่ยังอยู่แล้วจะเกมสวนกลับมาบ้างของทางมุสลิมสามครับโมพลิกมาส่งมาเล่นต่อไปไม่ได้ครับบังมาลิก
แล้วก็สลัดตัดมาได้ไหมแหมมุสลิมใหม่ แหมเปิดเกมเล่นมาของทางด้านมุสลิมสามกำปงเบอร์สี่จะยังไงจะไปได้หรือเปล่าส่งมาทางด้านมุสลิมสามประตูเบอร์สิบสามกองกลางส่งมาทางลำกับขวาลำกับขวาเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดส่งคืนตั้งมาอยู่ทางด้านสายฟุตลอสกัดตัดไม่ได้ทางนั้นเบอร์ยี่สิบห้าแล้วก็ไม่ออกข้างสนามไป
แล้ว แม่ ต้องสกัดทิ้งไปก่อนครับและลูกนี้จะเป็นลูกคิกอินเข้ามาครับของทางซัยฟุ้ลเลาะห์แอนด์อาราเบียส่งมาที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าได้บอลกลับคืนมาที่ผู้รักษาประตูแล้วตรงนี้แตะหลอกหนึ่งแตะหลอกสองพันดานแหกมาแล้วจังหวะนี้มาที่หมายเลขว่าขวามาหักมาติดแล้วก็โอ้ย
เอ้ย เอ้ยยังอยู่ ลูกอยู่ทางด้านมุสลิมสามกำปงแล้วก็กุชากลากคืนมาทางด้านเบอร์ที่สามแล้วก็โอ้โห
แล้ว
สับตัดออกว่าทางด้านอาระเบียตัดบอลไว้ได้ เอ้ย
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ลูกอยู่ทางด้านมุสลิมสามกำปงเบอร์สิบเอ็ดแหมสกัดตัดออกอาระเบียออกข้างสนามไป
อ่ะ ไหนของมุสลิมหลังวงมีเสียงมาไหม
ฮะ เออมุสลิมสามกระโปรงนี่สาวว่าจะเงียบเลยเว้ย
เออ
ทางนี้ก็อาระเบียอาระเบียนั่นน่ะ
แล้วมาดูกันต่อครับไซฟุลเลาะห์อาราเบียแม่จังหวะนี้พลิกมาแล้ว
และอาจารย์บอกว่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับเป็นทางด้านทั้งสองทีมเสมออยู่ที่สองประตูต่อสอง
เสมอ โอ้โห
เอาเคาะไปบังอย่าให้เงียบ <laughs> เออเอาดิเคาะไป อาระเบีย เอาเอาดิ
มีมีมีเพลงอื่นอีกไหมมี
เอาดิ
ขอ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 จังหวะเพลงอื่นได้ไหมมีเพลงอะไรไหม
เออ เออเอาหน่อยดิ เออเอา อาระเบีย เออเอาจังหวะต่อไปแล้วขอเชิญสิงโตเชิด <laughs> เอออาท่านที่ว่าจะกลับบ้านนะอย่าเพิ่งกลับนะฮะเพราะว่ายังมีอยู่เสื้ออยู่หลายตัวเลย
หลายตัวครับ
อ่าสั่งเกินมาประมาณสามร้อยกว่าตัวนะครับเพื่อที่จะมาแจกนะครับ
ตอนนี้ร้านค้าเป็นยังไงบ้าง
ทางด้านร้านค้า
ยังคึกคักอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับบริเวณป้าย โดยรอบสนามนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ของทางด้านอัตตอลิกุลจันนาแล้วก็พี่น้องชาวคลองแปดนะครับให้การต้อนรับนะครับต่างสถาบันต่างสถาบันอย่างมีความสุข
อ่าฮะ นี่นี่วันนี้แค่วันแรกใช่ไหม
วันนี้วันแรกเลยวันนี้วันแรก
มีมีกันอีกสองวันเต็มเต็ม
มีกันอีกสองวันเต็มๆเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวคลองแปดเรานะครับให้การต้อนรับ muslim คือพี่น้องต่างชุมชนได้ด้วยความอบอุ่น อ่าโอเคครับจะขอถ่ายรูปกับใครเอ่ยอาจารย์ อ่าแต่ละทีมนะครับระหว่างที่จะเปลี่ยนตัวนะครับขอถ่ายรูปไปก่อนเลยเดี๋ยวไม่ทันนะครับ อ่าถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะอ่า ก็ขอเชิญทีมอาระเบียก่อนเลยถ่ายรูป ฟุตซอลฟุตซอล มาสิมาสิแหมไหนๆก็มาแล้วก็ถ่ายหน่อยสิ แล้วก็ถือว่าทางด้านอาราเบียมีความพร้อมนะโอ้โหเอายาดมมาให้ดมนะครับเหลือจะเชื่อนะครับแม่งเอ้ย
เออ แม่ แม่บังเดะซูมหน่อย
ดูยาดม
เนี่ยอยากจะให้บังเดะซูมเหลือเกินดูยาดมดูยาดม
เออ แม่ดูยาดมของทีมไซฟุลล้อด้วยนะฮะชูหน่อยดูยาดมแม่
<laughs> โอ้โห
นี่นะฮะยาดมโอ้โหเหลือจะเชื่อ
โอ้ยมึนมึน โอ้โห
แม่ แม่งดมทั้งดมทีมได้ทั้งกำปงอะน่ะ
โอ้
โอ้โห
แน่นอนจริงๆเดี๋ยวจบจากคู่นี้เราจะมอบรางวัลก่อนนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณครูอินยัสนะครับมอบรางวัลให้กับชุดแรกนะครับของแชร์บอล
แม่แน่นอนจริงๆ เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งดิษ
อ่าแชร์บอลนะครับรางวัลที่ห้านะครับถ้วยพร้อมใบประกาศนียบัตรแล้วก็รูปถ่ายทีมของท่านนะครับ
แล้วก็จบจากคู่นี้ก็จะเป็นของทางด้านดารุสลามพบใช่ไหม อ๋อก็สำหรับคู่ต่อไปก็จะเป็นทางด้านแชร์บอลนะครับเป็นทางด้านอัตอลิกุลจันนาปะทะกับทางด้านมุฮัมมัดียะห์นะครับ
โอ้โหกองเชียร์ดารุสลามนี่สุดยอดจริงๆครับอ๋อแล้วว่าเกมครึ่งเวลาหลังเริ่มเลยครับเปิดมาเป็นบอลของทาง เอ่อไซฟุลเลาะโดนดักได้ที่บางตีกลอกโอ้โหละเอียดแล้วบางวาวมาไหลไม่ไหลจับไว้ก่อนมาที่ฮาลฮามิดฮามิดได้บอลมาจังหวะนี้แล้วเข้าซ้ายมาเจอทางไซฟุ้ลเลาะดักได้ครับบางลิก
แล้วก็ลูกตัดมาทางด้านมุสลิมสั่งกำปงเบอร์เก้าบังตีแล้วก็ส่งมาให้ได้มุฮัมมัดฮามิดแล้วก็จะริมเส้นได้หรือเปล่าริมเส้นมาทางด้านกับซ้ายเบอร์เก้าแม่ตัดออกข้างสนามไปลูกยังอยู่ยังอยู่นะแต่ว่าปล่อยออกเป็นลูกได้ของทางด้านมุสลิมสามกำปงมุสลิมสามกำปงแล้วก็บอกว่าไปแม่ทำหน้าทำมือนึกว่าจะหวานข้าว
อ๋อแล้วครับแม่
แล้วก็ลูกอยู่ทางด้านเบอร์หก
อ๋อแล้วครับมาดูครับมีส่งมูลนี้แล้วครับมาเล่นที่ตัวสุดท้ายแล้วมาที่ฮาลักฮามิดหมายเลขห้ามีความเร็วมีความคล่องหักมาเจอใส่ฟุตล้อดักได้แม่ลูกนี้แรงออกหลังไปเปิดจากประตูมาครับบังมาลิก
ลูกอยู่เป็นลูกตั้ง เตะของทางด้าน อาราเบียแล้วก็ยังไงลูกอยู่ทางด้านมุสลิมสามกำปงเบอร์หกส่งมาทางด้านบางหวาเบอร์สิบเบอร์สิบแล้วก็ยังไงก็ชุกลากลากออกมาลากออกมาทางด้านผู้รักษาประตูแล้วก็ยัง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 อยู่ริมเส้นมาทางด้านลำกับขวาแล้วก็ส่งคืนมาทางด้านผู้รักษาประตูแล้วก็ขอเบาๆมาทางด้านลำกับซ้ายบังแล้วก็บังตีบังแล้วก็บังตีส่งคืนมาทางด้านเบอร์หกทางด้านมุสลิมสามกำปงนี้จังหวะจับเคาะได้อยู่นะครับ
มาแล้วดูจังหวะนี้ชุดนี้ดับนี้โดนดักแล้วโต้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้ย
เรียบร้อยโอ้โหเป็นการตีเพ
แหม ผิดพลาดนิดเดียวทำได้เลยครับสำหรับไซฟุ้ลเลาะห์แอนด์อาราเบียยิงขึ้นนำไปสามประตูต่อสองแล้วผ่านมายิงเอาตี
มา แล้วก็เรียบร้อยโอ้โหสามประตูต่อสามมา
โอ
ลูกมัน้คู่ขี้สูสีนะเป็นทางด้านมุสลิมสามกำปงนะตีเสมอได้ในเวลา
ย
อันต่อเนื่องนะครับในสามประตูต่อสาม
โอ้โหมาดุยกันต่อไซฟุ้ลเลาะห์แต่ดูครับแม่มุสลิมสามกำปงนี่ก็ เพชรเร็วแล้วจังหวะนี้คิกอินเข้ามาโดย
เอาแล้วว่าเกมเริ่มเดือดแล้วแล้วเกมเริ่มเดือดแล้วมุสลิมสามกำปงอยู่ทางด้านเบอร์เก้าของทางมุสลิมสามกำปงแล้วก็สับไกลติดของทางด้านสายปุ้นล้อแล้วก็ลูกอยู่ทางด้านเบอร์ห้าเบอร์ห้ามาแล้วอยู่ทางด้านสายปุ้นล้อเบอร์ยี่สิบห้าแล้วก็ไม่หลอก
โอ้โหดูการหลอกของหมายเลขยี่สิบห้านี่
แล้วก็ตี คืนมาตั้งใหม่ของทางซันฟุลล้อ
แล้
เอ้ย โอ้โหเรียบร้อย
วเรียบร้อยโอ้ย
โอ้โห
บังตีนี่บอกได้เลยไว้ใจได้จริงๆครับลูกนี้ดักอ่านเกมได้สวยยิงขึ้นนำไปแล้วสี่ประตูต่อสามบังมาลิก
ก็หลังจากที่เปลี่ยนตัวฮาเยออกก็ได้เริ่มทำประตูได้นะครับ
อ๋อ เปิดเกมมาครับมูนินส่งมาที่บังว่าวหมายเลขสิบบังว่าวเล่นแม่จังหวะนี้โดนเพชรเร็วโดยหมายเลขสิบสองของไซฟุลล้อและจังหวะนี้จะพลิกก็ไม่ได้
เอออย่าเงียบเคาะไปบังดีดีดีแจ๋ว
และจังหวะนี้
เอ้า
<laughs> คิกอินมาให้กับบังตีไหลแม่ลูกนี้ไม่ผ่านเท้าครับ
แม่ตัดออกมาทางด้านสายพุทธล้อแล้วก็ออกข้างสนามไปแล้วก็เลยเป็นลูกทิกอินเข้ามาของทางด้านมุสลิมสามกระโปรงส่ง
บอลมาอยู่ที่มูนิสมาที่ทางฮามิดแล้วก็เปลี่ยนแกนมาที่บังวาวจังหวะนี้บังวาวดักบอลได้แล้วก็ล็อกมากับมาที่มูนิสมูนิสได้บอลส่งมาให้ฮาลักฮามิดหมายเลขห้าโยกมาครับบังลิก
แล้วก็ลูกอยู่ทางด้านบังตีแล้วก็คงให้ใครวะน่ะ เออ
จะได้เป็นลูก kick in เข้ามาของทางซัยฟุ้ลเลาะห์แอนด์อาราเบียครับ
ไม่แล้วก็เริ่มมีการเล่น power play ของของทางด้านมุสลิมสามกำปงให้เห็นแล้ว
อ๋อเลยครับจังหวะนี้ขึ้นเกมนะกลับสยายมากลับขวาล็อกมาแล้วลูกนี้เต็มตัวแล้วก็โต้แล้วก็โต้แล้วก็โต้ไปเลย เรียบอย่างเยอะ
โอ้โหแล้วสกัดบอกไว้ได้ของทางด้านมุสลิมสามกำปงแล้วก็ยังไงอาจารย์ว่า
แม่ลูกเมื่อกี้นึกว่าหายไปแล้วครับแต่ว่าผู้เล่นลงมาอย่างเร็วครับสำหรับซัยฟุ้ลเลาะห์แอนด์อาราเบียครับ
แล้วก็โลกที่อินเข้ามาของทางด้านไซฟุลล้อแล้วก็ยกเบาๆมาตัดออกมาทางด้านโมนิดโมนิดลูกอยู่ทางด้าน อาราเบียอาราเบียส่งมาทางเลมเส้นลำกับซ้ายแล้วก็ซ้ายเบอร์สิบสองแล้วก็สกัดไว้ได้ของทางด้านสามินแล้วก็เล่นไหวของทางด้านมุสลิมสามกำปง
โต โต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 มาแล้วก็ไม่ลูกนี้ป่าโต้กลับมาทางของซัยฟุ้ลเลาะห์แอนด์อาราเบียแล้วลูกนี้ยังเบรกไม่ได้ลูกนี้ส่งไปกันหาหลักลาพิโรตโรมาแล้วยิงก็ยังติดโอ้โห เหลือจะเชื่อ
สนามมันลื่นนะใจเย็นๆใจเย็นสนามมันลื่น
แม่คู่นี้บอกได้เลยครับกระพริบตาไม่ได้เลยครับ
ขางมันเริ่มลง ขางมันเริ่มลงด้วยฮะมันลื่นสนาม เออ เออ เออ
ลาเบียลาเบียเฮ้เฮ้
เอา เอออาราบาเชียอาราเบียอาราเบียเออ
อาราเบีย อาราเบีย ลาเบีย
โลอยู่ทางมุสลิมสามกระโปรงริมเกมมาหลังกับซ้ายหลังกับซ้ายมองซักกิซักกิส่งคืนมาทางด้านผู้รักษาประตูไอ้ตีนั่นแหละไอ้ตีส่งเคาะเคาะมาทางด้านเบอร์สองเบอร์แล้วก็เบอร์สองส่งคืนมาตั้งเกมใหม่
ฮัลละฮัลละ รุกุ แล
ลูกอยู่ทางด้าน้เบอร์สามโมฮัมหมัดซักกิแล้วก็แล้วก็ยังไงยังไงยังไงเรียบร้อยเอ้ยไอ้โอ้โห
ว เรียบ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 ไม่ร้อย
อาดาฮา โอ้
แล้ววันนี้ครับแม่ส่งมาที่บังตีหมายเลขเก้าไหลมาที่โมฮัมหมัดซากินแล้วก็บังตีแล้วลูกนี้ยิงมาก็ยังไม่ได้โอ้ย
แม่แล้วก็สนุกสนานกันไป แม่ สนุกสนานจริงๆในไลฟ์สดจะเป็นลาดน้ำขาวบังดูหรือเปล่าปีที่แล้ว
ดู
โอ้ยก็สนุกเลยนะ
สุดยอดแล้วช็อตนี้ตั้งกันเล
แล้วก็เล่นไวของทางด้านไซฟุลแล้วโอ้โห
ย
แม่เบอร์สามแน่นอนจริงๆ
เกือบได้ครับ แล้วจังหวะนี้มาที่ฮาแล้วก็ฮาเยมาที่ฮาเยเหยียบส้นมาให้กับมูนิลมูนิลได้บอลจังหวะนี้เหยียบรอแล้วก็เปลี่ยนแกนมาที่ฮาแล้วก็ฮาเยฮาเยส่งให้กับเจ้าตีหมายเลขเก้าแล้วจังหวะนี้มันตียังไงครับแม่จับบอลขึ้นมาให้กับฮาแล้วก็ฮาเยฮาเยส่งไปไวลอดมาให้กับบังตีแล้วก็เปิดการให้มูฮัมหมัดซากินจะไหลแล้วก็จังหวะนี้ครับบังมาลิกยังไงกันต่อ
แล้วก็เล่นไว แล้วก็ไปลูกตัดมาได้หรือเปล่าของทางด้านไซฟุลล้อแล้วก็อาจารย์ว่ายังไงยังเล่นได้อยู่ของทางด้านไซฟุลล้อแล้วก็ส่งมาทางด้านแล้วก็กำลังเอาซ้ายเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดแล้วก็จะก็ชูจ้างล่างก็รอเพื่อนแล้วก็สั่งแม่
แล้วก็เกมสวนกลับมาบ้างที่มูแล้วก็มูนิดขึ้นมาที่ริมเส้นล็อกมาทางซ้ายย้ายทางขวาและจังหวะนี้ขึ้นบนสามประตูเล่นมาที่มามาบังตีตีบังตีจับมาเปลี่ยนแกนมาทางกราบซ้ายย้ายมาแล้วเข่าซ้ายยิงโอ้
มาจากไก แล้วโห ลูกนี้แหมว่าติดเสานิดเดียวแหมห่างอยู่ประมาณสองมิลลิเมตร
ย โอ้นี่บังตี บอกได้เลยว่าวันนี้ยิ่งเล่นยิ่งดีครับบังตีและจังหวะนี้จ่ายมาที่กลางสนามให้กับทางไซฟุลลอยแห่งอาราเบียอาราเบียกลับมาตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตูแล้วจังหวะนี้ยังไงครับเปลี่ยนแกนมาแล้วโดนดักทางได้มูฮัมหมัดซากินส่งให้บังตีเหยียบซ้ายบ้ากันแร่ยังติดบล็อกครับ
แหมสกัดออกไว้ได้ของทางด้านเบอร์ยี่สิบห้าของทางด้านอาราเบีย
และจังหวะนี้กลับมาตั้งกันใหม่ครับมุสลิมสามกระโปรงที่ต่อแล้วก็ต่อฮาหรือก็ต่อฮาเยส่งมาที่บังตีบังตีกลับมาเซตบอลกลับมาเซตบอลกันไปมาที่ฮาแล้วก็ฮาเยฮาแล้วก็ฮาเยขึ้นมาแล้วแม่ลูกนี้ก็ยังถูกสกัดออกไปได้
แม่งจะส่งพลาดกูจะทุบให้ แม่อาจารย์บอกว่ายังไงครับเป็นลูก
ทัชบอล
ทัสบอล ยังนะลูกอยู่ทางด้าน
อาราเบียตั้งกันใหม่แล้วจังหวะนี้ชีฟมาติดมาทางบังตีบังตีหมายเลขเก้าจับบอลลงแล้วจังหวะนี้มองหาเพื่อนร่วมทีมกันมาตั้งกันใหม่ที่มูฮัมหมัดซากิตมูฮัมหมัดซากิตได้บอลจังหวะนี้ทำยังไงดึงบอลรอจังหวะมาส่งให้บังตีในนั้นกราบซ้าย
ลำกับซ้ายตัดมาแหมออกทางด้านซาราเบียตัดบอลไว้ได้แหมลูกไม่ผ่านไปทางด้านเบอร์สิบสองแล้วก็เป็นลูกที่กินเข้ามาของทางด้านเบอร์สิบสองของมุสลิมสังกำปงลูกอยู่ทางด้านมูฮัมหมัดซากิตกองหลังกองหลังส่งริมเส้นมาทางด้านกับซ้ายกับซ้ายกับซ้ายแล้วก็ส่งคืนมาตีเกมใหม่เริ่มใหม่ของทางด้านมูฮัมหมัดซากิตแล้วก็ช่วยลากทากถูมาตัดบอลไว้ทางด้านอาราเบียแหมแล้วก็ตัดออกข้างสนามไป
เอากองขอเสียงกองดังๆหน่อยเร็วตัวจะปลุกใจหน่อยเร็ว
แหมเร็วลูกตอนนี้นะครับเป็นทางด้านมุสลิมสังกำปงนำอยู่สี่แล้วก็ประตูต่อสาม
นี่ครับเสียงกองจะทำให้ทางไซฟุลลอฮ์แห่งอาราเบียมีกำลังใจขึ้นมาแล้วตอนนี้ตัดได้
แล้วก็สายฟุลล้อขยับสับมาแล้วก็เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โห
ตัดได้แล้วก็
แหมเกือบไปแล้ว
นิดเดียว
เหลือจะเชื่อ
แล้วเปิดเกมมาบ้างสำหรับมุสลิมสามกระโปรงส่งให้มูฮัมหมัดซากิตเล่นกับบังตีบังตีได้บอลมองหาเพื่อนร่วมทีมจ่ายมาให้ตอฮาแล้วต่อฮาส่งมาให้ที่บังตีบังตีจับบอลดึงรอจังหวะนิดนึงแล้วส่งให้ต่อฮาเบิ้ลมาจากกาขวาให้กับโรเบิร์ตโรเบิร์ตส่งมาให้กับจุตีเล่นกับต่อฮาหนึ่งสองแล้วก็
โอ้โหแล้วลูกนี้ก็เป็นลูกสู่ของทางด้านมุสลิมสามกำปงแล้วก็เริ่มมาใหม่ของทางด้านอาระเบียแล้วก็ยังไงลูกอยู่ทางด้านผู้รักษาประตูเบอร์ยี่สิบห้าแล้วก็ส่งมาทางด้านละกองกลางเบอร์สิบเอ็ดกองกลางเบอร์สิบเอ็ดแล้วก็จุดกระชากลากริมเส้นมาทางด้านละกับซ้ายแล้วก็ส่งคืนมาทางด้านละกับเบอร์สี่เบอร์สี่แล้วก็ยังไงกระจุกกระชากลากตัดมาใหม่แล้วก็ลูกตัดมาไว้ได้ออกข้างสนามไป
อาจารย์ให้ทางมุสลิมสามกง kick in เข้ามาครับจังหวะนี้เล่นสั้นๆไปมูฮัมหมัดซากิตหมายเลขสามมูฮัมหมัดซากิตส่งให้หมายเลขเก้าบังตีเปลี่ยนแกนมาให้กับตอฮาหรือฮาเยฮาเยได้บอลดูก็สับโยกสับโยกส่งมาพลาดแล้วไปเกมสวนกลับครับบังมาลิก
แหม แล้วก็ลูกอยู่ทางด้านระเบียเบอร์สิบเอ็ดแหมก็จุกกระชากลากตัดมาของทางด้านมุสลิมต่างกระโปรงได้หรือเปล่าแล้วอยู่ทางด้าน
บับ
ไซฟุลล้อแล้วก็ยังไงอาจารย์แหมลูกยังอยู่ทางด้านไซฟุลล้อเล่นต่ออยู่ทางด้านเบอร์สิบห้าผู้รักษาประตูแล้วขยับ
และดูจังหวะนี้พลิกมาไซฟุลโลแอนอาราเบีย
โอ้โหสกัดตัดออกไว้ได้ของทางด้านมุสลิมสามกำปง
ลูกนี้เป็นลูก corner ครับของทางไซฟุลโล
เออ
โซเนอร์
เออ
เออ
เออ เอาแล้วทางด้านมุสลิมสามกำปงยังไงแล้วก็แหม
แล้วบัวซากิตโอ้โห ลูกนี้แม่ยิงไป
แม่อยู่ในสนามนี่วันนึกว่าสนามนี้เป็นของทางด้านอาระเบียนะครับแหมมุสลิมสามกำมงจับบอลไม่ได้เคาะบอลมาใหม่ๆลูกอยู่ทางด้านเลยตีตีสับหมับเขาให้โอ้โหระวังบอลกันด้วย
ฉลับ และจังหวะนี้ก็เริ่มเปิดเกมมาบ้างครับของทางไซฟุลลอยแอนอาราเบียเล่นกันสั้นๆมาจังหวะนี้หมายเลขว่าสกิดบอลเปลี่ยนทางมาได้ในกรอบซ้ายโยนมาแล้วจังหวะนี้แล้วก็บอลแรงออกหลังไปครับบังมาลิก
เออ แม่ชูนิ้วให้บอกแจ๋วเลยแล้วก็เล่นไวของทางด้านมุสลิมสามกำปงส่งมาทางด้านเบอร์สิบสองส่งคืนมาทางด้านผู้รักษาประตูตั้งมาใหม่ลงริมเส้นมาทางด้านกับซ้ายลำกับซ้ายส่งข้ามมาทางด้านละเบอร์เก้าเบอร์เก้าแล้วไอ้ตีตียังไงไอ้ตีแล้วก็ไอ้ตียังไงแล้วก็ริมเส้นคืนมาทางด้าน เบอร์สี่เบอร์สี่ส่งคืนเคาะย่อมาตัดมาได้หรือเปล่าแล้วก็ทางด้านไซฟุลล้อแหมตั้งเกมรับอย่างดุเดือด
อ๋อเลยครับดูครับว่าจะเจาะยังไงครับสำหรับมุสลิมสามกำปงครับตอนนี้ตอนนี้ไซฟุลลอฮ์แอนด์อาราเบียเนี่ยเล่นคุมโซนและหวังที่จะโต้กลับอย่างรวดเร็วจังหวะนี้ส่งมาที่หมายเลขสิบสามครับแล้วขึ้นเกมแล้วนั้นกราบซ้ายในชุดสองลงมาแล้วครับสำหรับทางมุสลิมสามกำปงครับบัง
แล้ว แล้วก็มุสลิมสามกำปงส่งคืนมาทางด้านเบอร์สี่มุสลิมสามกำปงแล้วก็คือจุกชากลากเลื้อยมาทางริมเส้นตัดทางด้านไซฟุลล้อแล้วก็โอ้โหสกัดตัดไว้ได้ของทางด้านมุสลิมสามกำปงแล้วก็เล่นเริ่มมาใหม่ของทางด้านมุสลิมสามกำปง
แล้วก็ไซฟุลลอฮ์ อ๋อแล้วครับมาดูครับว่าการเซตเกมของมุสลิมสามกำปงตอนนี้ไม่รีบไม่ร้อนครับรอจังหวะที่มั่นใจและชัวร์ครับเข้าทำบอลอยู่ที่บังโรเบิร์ตส่งกลับมาที่มูฮัมหมัดซากิดเล่นในด้านกราบซ้ายมาในจังหวะนี้หมายเลขเก้าได้บอลแล้วก็จ่ายบอลมาให้กับมูฮัมหมัดซากิดหมายเลขสามแล้วขวาเน้นๆเกาอี
โอ้โหสับขวาแม่หายไปนู่นแล้วก็เล่นไวของทางด้านไซฟุลล้อเล่นลูกอยู่ทางด้านไซฟุลล้อเบอร์ยี่สิบห้าเบอร์ยี่สิบห้าขยับขับออกมาทางด้านเบอร์สี่โอ้โห
อ๋อ
สกัดตัดไม่ได้แล้วก็โอ้โห
แล้ว
แม่ลูกนี้สวยจริงๆเลย
แม่ เอาเลยครับดูครับการเริ่มเกมกันใหม่ครับของทางทีมมุสลิมสามกบส่งส่งมาให้กับเพื่อนร่วมทีมนั้นกรับซ้ายที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้ามีคอปเปอร์สิบสามประคองอยู่กับมาตั้งกันใหม่ที่เซนเตอร์แบ็ก
เออกองอย่างเงียบกองอย่างเงียบตีไปตีไป
แล้วจังหวะนี้ขึ้นมาด้านกลับกับมูฮัมหมัดซากิดมูฮัมหมัดซากิดส่งมาให้กับเพื่อนร่วมทีมหมายเลขสิบเอ็ดขึ้นในด้านกรับซ้ายอีกครั้งไม่ได้ก็ถ่ายบอลไปก่อนครับบังมาลิก
ลูกอยู่ทางด้านอารีส่งมาให้ทางด้าน ผู้รักษา
ฟารุก
ผู้รักษาประตูแล้วก็คืนมาทางด้านมูฮัมหมัดอารีเบอร์สิบเอ็ดของทางด้านมุสลิมสังกะปงแล้วก็คืนคืนมาทางล่างกับซ้ายแล้วก็อาจารย์ว่าไงเป่าหมดเวลาการแข่งขันโอ้โห
แล้ว โอ้ยสุดมันเลยครับแม่
สู้กันอย่างดูเดือดเลยคู่นี้โคตรมันแม่ต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านไซฟุลล้อนะครับเอ็กอาราเบียนะครับแหมให้เกียรติมาทำการแข่งขันในครั้งนี้
โอเคครับ เดี๋ยวเรา มอบรางวัลนะครับให้กับทั้งสองทีมขอป้ายขอเอ่อคุณครูครับขอใบประกาศด้วยครับของทีมอาราเบียครับใบประกาศพร้อมรูปนะครับ โอเคครับขอเรียนเชิญอาจีมูฮัมหมัดครับอาจีมูฮัมหมัดมอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วย